เมื่อมันมาถึงจุดหนึ่งที่เออเรามีอาจจะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกัน เราก็เลยได้มาคุยกัน แล้วก็ตกลงกันค่ะว่าเราจะเป็นพี่น้องที่ห่วงใยแล้วก็มีความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะแต่ว่าในส่วนของรายละเอียดเบลขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทั้งตัวเบลแล้วก็ตัวพี่เขาด้วย คือความจริงแล้วเออมันก็มีการ มีการพูดคุยกันมาแหละค่ะ ใช่ แล้วก็กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เราก็ผ่านการพูดคุยกันมาหลายครั้งแล้วค่ะ
กี่ครั้งครับเบลที่ต้องพูดคุยกันว่าจะคือเราสรุปว่าเอ้ยเรามองคนละทิศทางแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
คือเอาจริงๆแล้วมันก็มันก็ตอบยากค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคน
มุมมองนั้นคือเรื่องอะไรเบลเรื่องการแต่งงานเหรอที่แบบมองไม่เหมือนกันแล้วทำให้จะต้องเออเราไม่ลงตัวกันกับกับพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าจะเป็นเรื่องนี้เบลจะตอบว่าไม่ใช่แน่นอนค่ะ เพราะว่าเออเรื่องนี้เราคิดเห็นเหมือนกัน เรามีมุมมองแบบเดียวกัน
ที่ก่อนหน้านี้พี่เวียเขาพูดว่าอยากจะแต่งงานกับเบลล่าแต่บอกว่าทางเบลยังไม่อยากแต่งหลายคนมองว่าเออเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า
เออก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ
เบลเหมือนตัวเราเองไม่ค่อยมันดูแบบเราตัวเองเหมือนคิดมาดีแล้วไตร่ตรองมาดีแล้วแล้วเหมือนมันแยกกันด้วยดีใช่ไหมคะเพราะดูเบลเหมือนแบบไม่ได้แบบ
แต่
sad อะไรมากอะไรเงี้ยลูก
ใช่ค่ะก็ก็คือเป็นการพูดคุยกันด้วยดีค่ะ ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี แล้วก็ผ่านการพูดคุยมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ
แต่แต่กว่าจะผ่านระยะเวลานั้นมามันยากไหมเบล
ก็คือถ้าถามว่ายากไหมมันก็ทุกอย่างมีเหตุมีผลนะคะแล้วคือเราทั้งสองคนก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจกัน
มันมีโอกาสที่จะกลับมาไหมเบล หลายๆคนก็ลุ้นว่าแบบอาจจะ return กันเหมือนเดิมไหม
เออแฟนแฟนคลับก็เสียดายว่าเสียดายเสียดายคู่เราอะไรอย่างเงี้ยเรามีโอกาสจะกลับมาไหม
เอา ได้ค่ะเอาทีละคำถามแล้วกันนะคะ คือคือถ้าถามคือทุกอย่างมันเป็นการตัดสินใจร่วมกันของคนทั้งสองคนนะคะ คือเอ่อถ้าในอนาคตเบลก็คงตอบไม่ได้อะนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้เราสองคนตัดสินใจแบบนี้ แล้วก็คิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน
อย่างในทุกวันนี้คือยังมีการพูดคุยหรือติดต่อกับพี่เขาในฐานะพี่ชายอะไรอย่างนี้อยู่ไหมคะเบลขา
ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้ค่ะ
เบลเบลคือยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามแน่นอนใช่ไหมเบล
ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะ เป็นเรื่องของคนสองคน
แล้วเรื่องการ move on หลายคนบอกว่าพี่เขา move on หรือว่าเรา move on ใคร move on ก่อนกันอะไรอย่างเงี้ยเวียกับ
เออ ก็ เออ ถ้ามันเป็นเรื่องของพี่เขาเบลก็เบลก็ขออนุญาตไม่ตอบแล้วกันนะคะ แต่ว่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็เออขอโฟกัสที่การทำงานแล้วก็การดูแลคุณแม่การอยู่กับครอบครัวก่อนดีกว่าค่ะก็
เบล
แต่หลายคนบอก
ยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ค่ะ
แต่คือก่อนหน้านี้ช่วงเวลาที่ผ่านมามันก็มีเหมือนมีภาพออกมาว่าเราไปนั่นด้วยกันไปนี่ด้วยกันมัน ว่าความสัมพันธ์เรายังไม่ได้แบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ย
ก็ความความจริงไม่ได้เจอกันมาสักพักนึงแล้วค่ะ
อธิบาย อ่าแสดงว่าถ้า
เบลเห็นที่คนเขาเห็นแล้วเหมือนแบบไปกินสุกี้ไปอะไรด้วยกันล่าสุดอะไรเงี้ย
เออ
อะไรนะคะ
ที่เจอกันล่าสุดอะลูก
ไปกินภาพไปกินสุกี้
ที่ไปกินสุกี้กัน
เออ
ที่บอก
ภาพภาพล่าสุดที่ออกมาที่ไปกินสุกี้กันน่ะอันนั้นคือภาพเดือนไหนอะเบล
อ๋อค่ะ อ๋อเบลเบลได้เห็นภาพแล้วแต่ความจริงมันเป็นภาพเมื่อปีเออหลายปีที่แล้วแล้วค่ะ
อ่า อ่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่ว่ามีคนเห็นบอกว่าเบลไปเช่ารถกับพี่เขาที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เอา
อืมเอออันนั้นเบลไม่ได้ไปค่ะ เพราะว่าเบลก็ทำงานทุกวันเลย แต่ว่าคือเรื่องนี้เบลขอไม่ออกความคิดเห็นแล้วกันค่ะ
อ่า
เพราะว่าเบลไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
แต่เรายืนยันว่าไม่ได้เจอพี่เวียในเร็วๆนี้แน่นอนถูกไหม
ใช่ค่ะไม่ได้เจอกันมาสักพักหนึ่งค่ะ
เบลขาอะไรที่มันทำให้เราเหมือนนิ่งเหมือนแบบรักเรามันเก้าปีแต่พอมันสิ้นสุดลงเบลเหมือนเป็นคนแบบนิ่งแล้วเราแบบใจเย็นมากอะไรเงี้ยลูกเพราะอะไรอะคะลูก
ไม่ไม่แสดงอาการอะไรเลยในโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
คือมันเป็นด้วยด้วยความเข้าใจกันของคนทั้งสองฝ่ายด้วยอะค่ะ คือคือเราอยู่บนบนเหตุและผลแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจอะค่ะ
แปลว่าก่อนที่เบลจะตัดสินใจมาให้สัมภาษณ์วันนี้ได้มีการพูดคุยกันไหมอ่ะ
เบล
ก็เออเรื่องราวทั้งหมดผ่านการพูดคุยกันมาหมดแล้วค่ะ
คือพี่เวียเขาว่าอะไรบ้างเบลก่อนที่จะมาพูดคุยกับเราเรื่องที่แบบเออต่างคนต่างมอง
ก็คือเออที่จริงเราเราก็เหมือนเราก็พูดคุยกันกันหมดทุกเรื่องอะค่ะคือทั้งสองฝ่ายก็เป็นแบบเหมือนมันเป็นความความเข้าใจเดียวกันนะ
ตลอดระยะเวลาเก้าปีที่ทุกเดินทางร่วมกันมา มันผ่านทุกข์ผ่านสุขมาเยอะมากอ่ะก็มาถึงจุดนี้ที่ต้องแยกจากกันอ่ะเรารู้สึกเสียดายไหมอ่ะที่กว่ามันจะฝ่าฟันกันมาได้ทั้งสองสองคน
คือ ก็คือก็เออมันเป็นระยะเวลาที่นานแต่ว่าคือเรามีแต่ความปรารถนาดีให้กันมาตลอดอะค่ะฉะนั้นไม่ว่าในวันนี้มันจะอยู่ในสถานะไหนเบลว่ามันเป็นสิ่งที่ดีค่ะ
เบลพี่ขออนุญาตถามถ้าสมมติว่าพี่เขาจะ move on ไปก่อนตัวเราเป็นยังไง
เราโอเคไหมอ่ะ
เออเราโอเคไหม
ค่ะก็ไม่ว่าในอนาคตจะเป็นยังไงแต่ว่าเบลอยากยืนยันคำเดิมว่าเบลมีแต่ความปรารถนาดีให้กับพี่เขาค่ะฉะนั้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรเบลก็อยากให้พี่เขามีความสุข
ในตัวเบลเองตอนนี้มันสามารถ move on ได้เลยไหมคะลูกหรือว่ายังต้องเว้นระยะไปก่อนถึงจะแบบเปิดใจครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือตอนนี้ความรู้สึกของเราเป็นยังไง สภาพจิตใจเราตอนนี้
คือเออเบลเบลยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะเพราะว่าเบลอยาก คืองานก็เยอะเนาะเบลก็อยากแบบทุ่มเททำงานให้เต็มที่แล้วก็ดูแลครอบครัวดูแลคุณพ่อคุณแม่เอ้ยดูแลคุณแม่ก่อนดีกว่า
คนรอบข้างช็อกไหมคะเบลกับกับรักของคู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูก
ครอบครัวเพื่อนๆอะไรเงี้ย
คือถ้าเป็นเอ่อในครอบครัวก็จะแชร์กันอยู่แล้วโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะเพราะว่าคุณแม่คือท่านเราเล่าเรื่องให้ฟังทุกอย่างอยู่แล้วแล้วก็ท่านรับรู้ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลอยู่แล้ว
แล้วท่านท่านว่ายังไงบ้าง
เข้าใจค่ะ
อ่า
อย่างหลายคนรู้ข่าวแล้วตกใจเขาเขาก็เสียดายว่าไม่น่าเลยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้างให้กำลังใจเราก็เสียดายในคู่เรา
ก็เบลขอเบลขอขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจแล้วกันนะคะที่ส่งมาให้เบลค่ะ
มีคุณแม่
อย่างตอนนี้มุมมองความรักของเรามันเปลี่ยนไปเลยไหมเบล
เอ่อเบลว่าความรักเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วความจริงเบลให้ความสำคัญกับความรักมากๆเลยค่ะเพราะว่าคือ เบลว่าความรักมันมีได้หลายรูปแบบอะค่ะทั้งทั้งเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นครอบครัวก็เป็นกำลังใจที่ดีให้กับ
เบล ตอนนี้ตอนนี้สภาพจิตใจเราเข้มแข็งดีแล้วใช่ไหมเบล
เบลก็เอออยู่บนพื้นฐานของความเข้าใจอะค่ะเบลก็พยายามจะมีความสุขกับเออทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน
เหมือนเหมือนครั้งนี้เนี่ยก็คือเหมือนเอาพูดตรงว่าออกมาประกาศแล้วแหละว่าเราโสดแล้ว ถ้าสมมติมีหนุ่มๆหรือใครเขาอยากจะเข้ามาศึกษาเราหรืออะไรเงี้ย
พร้อมไหมคะ
สามารถไหมคะลูก
เออเอาเป็นว่าตอนนี้เบลยังไม่ได้คิดเรื่องนี้ดีกว่าค่ะค่ะเบลเบลคงจะแบบว่าขอตั้งใจทำงานขอดูแลครอบครัวก่อน
เอาเรื่อง
ที่ผ่านมาอะไรทำให้เราเข้มแข็งขนาดนี้เบล
อืมคือมันด้วยมันมันเป็นเรื่องของความเข้าใจอะค่ะมันเข้าใจในในเหตุและผลที่ในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยแล้วก็เราก็มีครอบครัวด้วยอะค่ะ
แล้ววันนี้อยากบอกอะไรกับแฟนๆเออที่แบบ
เราอยากจะบอกแฟนๆที่คอยให้กำลังใจเราตลอดมาอะไรเงี้ย
ค่ะก็เราต้องขอขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะที่คอยสนับสนุนเบลมาตลอดนะคะก็เบลเติบโตมาพร้อมๆกับพี่ๆนักข่าวแล้วก็แฟนๆทุกคนค่ะไม่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตเบลนะคะเบลอยากจะออกมาบอกทุกคนตรงๆแบบนี้เสมอแล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันนะคะเบลต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะที่คอยเข้าใจเบลค่ะแล้วก็คอยให้การสนับสนุนเบลมาตลอดนะคะขอบคุณทุกความห่วงใยที่ส่งมาให้เบลนะคะ